ดน้อย สวัสดีหนึ่งคนนะคะ สวัสดีหนึ่งคนที่เคารพ หนึ่งท่านที่เคารพรัก หัวยุ่งหมด วันนี้หมดพลังมากเลย เฮ้ยเมา เขามาฉีดยายังไงเหรอ
เขาเป็นรถไง
หรอ
แปลงนี้ใช่ไหม
อืม ทำไมเธอต้องไปนั่งคนละฝั่งกับเราอะ
เดี๋ยวติดกล้อง
นั่งอย่างนี้เธอก็ติดกล้องอะสิ
ฮะ
ก็กล้องมันหันหน้าไปทางนั้นน่ะ
ไม่หันนะก็ดูอยู่นะ
ก็เนี่ย
อ้าว
ก็ติดแล้วเนี่ย
โอ๊ย
<laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี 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 สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแอดน้อยให้ด้วยนะคะ ถ้าใคร search หาไม่เจอให้พิมพ์คำว่าช่องแอดน้อยนะคะ ก็จะเจอนะจ้า มาทักทายแอดน้อยจ้า คุณเกอินนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้พระอาทิตย์มันตกไวมากเลย แล้วก็ไม่มีแสงใดๆอยู่เลยตอนนี้เนี่ย ทุกคน เรากะจะให้ดูท้องฟ้าสวยๆสักหน่อย วันนี้หมดพลังมากเลยอะ หมดพลังมากเลยถ่ายคลิปวันนี้ แอดเจมาถ่ายคลิปด้วยนะคะ ไปติดตามได้ ยังไม่ได้ลงหรอกเพราะยังไม่ได้ตัดเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเชอรี่นะคะ คุณสิวัฒน์นะจ๊ะ คุณประพันธ์สวัสดีแอดน้อยมาจากแอดเจ แอดเจว่าวลาวอยู่อีหลีบอ คือง่วงแทวะวันนี้นี่ โอ้ยเดี๋ยวถือก็เมื่อย วันนี้สะบักสะบอมเสื้อก็เลอะหมดเลยโอ้ขี้ดงขี้ดินด้วย โอ้โห ชนกันแรงมาก สวัสดีจ้า คุณทิตารี แอดเจกำลังโม้เลยจ้า เอาเลยเอาเลย คุณกุณิพาสวัสดีค่ะ แอดน้อยกดไลค์ให้แล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า คุณตลาดนะคะ สวัสดีจ้า แอดเจไล่ใช่ไหมคุณพุทธิพงศ์คุณบานชื่นคิดถึงนะคะ แอดน้อยอยากเจอหน้าจ้า มาเจอได้เลยเนี่ยเจอแล้วเนี่ยเจอหน้าในนี้เนี่ยโอ้ง่วงมากๆเลย คุณสมรักสวัสดีค่ะ คุณณัฐชนกรนะคะ สวัสดีจ้า คุณสมนึกนะคะ คุณยิ่งเจริญ สวัสดีค่ะ คุณเกอินเสื้อโปรดเลยใช่ไหมใช่เสื้อโปรดเลยจ้ะคุณสุรพินมาจากช่องน้องเจค่ะ คุณจุรารัตน์นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ รู้ได้ไงว่าเป็นเสื้อตัวโปรดโอ้โหทำไมมันเลอะขนาดนี้วะนี่ไปเปื้อนอะไรมาวะ แต่กิจกรรมก็ พอสมควรวันนี้ หนักมากแต่ก็สนุกดีนะคะ คุณภูแอดน้อยไปวิ่งมาเหรอหมดแรง <laughs> ไม่ได้วิ่งค่ะ แต่ว่าก็หมดแรงรอดูคลิปนะจ๊ะ คุณวันชัย อะไรอ่ะ
มันเสียงมันช้ากว่า
มันดีเลย แอดน้อยเคยมากทมไหมคะ เคยค่ะ ไปบ่อยช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงที่ไปเฝ้าพี่สาวทำคีโมนะคะ ไปแทบทุก2 อาทิตย์มั้ง คุณวรนุชนะคะ กดให้แล้วนะคะ มาจากช่องแอดเจจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครว่าหน้าเหมือน อะไรเนี่ย คุณรวยหมื่นล้าน ใครว่าหน้าเหมือนยี่เป้อิ่มคืออะไรอะอ๋อ พี่เป้ครัวอิ่มเหรอ หน้าเหมือนพี่เป้ครัวอิ่มเหรอ โอ้โห เหมือนกันตรงนี้ละมั้งนี่ ตรงนี้เนี่ย คุณพลอยแอดน้อยอุ้ยอีหลีเลยบ่ ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณเบญจมาศเพิ่งวิ่งมาจากช่องแอดเจค่ะ คุณอ้อยนะคะหวัดดีจ้าแอดน้อยมาจากแอดเจจ้า สวัสดีนะคะ คุณไว้คลีนนะคะ แวะมาให้กำลังใจก่อนไปซ่อมหลังคาเมื่อคืนเจอพายุเข้ามาหนักที่กทมโอ้โหทำไมซ่อมหลังคาเวลานี้เนี่ย นี่มัน6 โมงแล้วเด้ อ๋อแต่ว่าซ่อมเวลานี้มันก็ไม่ร้อนดีเนาะ คุณอ้อยนะคะ หัวใจนะคะ คุณยิ่งเจริญบอกว่าน้อยสวยกว่าเยอะเลยสวยกว่าใครคะสวยกว่าเมาใช่ไหมใช่จ้า คุณวัฒนาสวัสดีค่ะแอดน้อยคิดถึงจังเลย คุณดวงพรนะคะเพิ่งมาจากช่องแอดเจนะคะ คุณรัชนกนะคะแอดน้อยน่ารักจ้าขอบพระคุณนะคะ คุณโจเซฟกดไลค์ให้แล้วนะคะแอดน้อยยายชอบแอดน้อยแอดเจมากนะคะ ขอบพระคุณมากเลย คุณดีโดดีด้านะคะ มากดให้แล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า เมาพรุ่งนี้มีเมนูอะไรเหรอ <sighs> อ่อนเพลียเปี้ยแรงมากเลย
เดี๋ยวหนูจะกดแชทมั่งละ
เจอจะแชทมาเหรอ จะคอมเมนต์เหรอ
สวัสดีค่ะ
เธอจะมาแย่งซีนฉันใช่ไหม
เขาต้องทักกันว่ายังไงอะ
สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือเมานะคะ FC ก็ถามว่า มึงเมาไหน
เมาแล้วแหละวันนี้
<laughs> มึงเมาแล้วแหละ สวัสดีจ้า อ่านถึงไหนเนี่ย คุณจรัญบอกไปทำอะไรมาถึงหมดแรงครับแอด โอ้ไปถ่ายวิดีโอมาค่ะทุกท่านค่ะ เหนื่อยมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะมีคนไปดูหรือเปล่าเนาะแต่ยังไม่ได้ตัดเลยนะคะ เดี๋ยวว่าจะตัดคืนนี้ละค่ะ คุณอนุสรณ์มาจากแอดเจจ้า ขอบคุณนะคะ คุณสุวรรณานะคะ คุณพุทธิพงษ์เย็นนี้เมนูอะไรนะคะ ไปรอดูในคลิปนะจ๊ะ ไปรอดูในคลิปนะจ๊ะ คุณนฤวานมาให้กำลังใจค่ะ คุณอรไทยดูตลอดจ้า น้องทั้งสองนะคะ คุณพิก อากาศพยากรไลท์อัพเพชรนะคะ อ๋อ พี่เพชรนะคะ พี่เพชรสวัสดี พี่น้อยพี่เจนะคะ คุณเบญจมาศกินข้าวยัง
นี่นี่มา
โอ้ยเอ็มร้อยคาราบาว โอ้ยโดนป่วนอีกแล้วเนี่ยดูสิเนี่ย เอ็มร้อย ไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องหยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ยทุกคน โดนป่วนนะ โอ้ย กินข้าวยังคะนะคะ ยังเลยนะคะ คุณภูเป็นโสดทำไม แอบไว้ในรู คุณอ้อยนะคะ ช่วยดูทุกคลิปจ้า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อุ้ยสะดุดอุ้ย ตัวแย่งซีนใช่ตัวแย่งซีนเลยนะคะโอ้เราเห็นใครกำลังวิ่งดุ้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 งอยู่ตรงนู้นนะคะ วิ่งไปเลยเมา โชคดีนะ <laughs> เหมือนเมาจะวิ่งไปเตะขอบฟ้านะคะ <laughs> เข้าไปช่องพี่เจบ่นถึงพี่น้อยตลอดเลยนะคะ อะไรอะแอดเจบ่นเหรอ นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะให้ดูท้องฟ้าสักหน่อย ฟ้าก็ อาทิตย์ไปไหนเนี่ย พระอาทิตย์ลงไวจัง คุณวันวิสาสวัสดีจ้านะคะ คุณรัฐอากาศดีจังนะคะ ตอนนี้อากาศก็สบายๆนะอยากจะเอนหลังนอนจังเลย อยากจะเอนหลังนอนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปนั่งเก้าอี้ดีกว่า เพราะว่าเมื่อยหลังมากเลย ไปนั่งเก้าอี้นะคะ เมา ไปบ้านเขาเหอะ ไปนั่งเก้าอี้ดีกว่า ไม่เมื่อยดี อ้ายก่อนไปนะคะโหหัวฟูมากเลย นี่เลย ชวนชม ออกดอกเพียบเลยทุกคนดูสิ นี่ ดอกไม้กำลังผลิบราเลยนะคะ คุณนันทนาสวัสดีค่ะมาจากช่องคนขี้โม้คุณเสมานะคะคุณรังสรรค์นะคะดูทุกไลฟ์ครับขอบพระคุณมากๆเลยจ้า
หอมดีวะ
ไปบ้านกันดีกว่าหอมเลย
ดอกไม้
ใช่ คุณวัชรีมาจากช่องแอดเจค่ะคุณมาริกาสวัสดีค่ะแอดน้อยสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลย โอ้ยยายเข็ม ยังไม่เลิกงานอีกไง ยังไม่เลิกงานอีกไง คุณปาริชาตินะคะต้นไม้สีเขียวขจีเลยคุณวลัยพรดอกไม้สวยเหมือนเจ้าของเสียงนกแก้วเลยดูอยู่ทุกวันคิดถึงจ้านะคะคุณนันทนาน้องน้อยทานข้าวยังนะคะคุณคารวัตสวัสดีครับพี่แอดน้อยสวัสดีจ้าคุณมายุรามาจากช่องแอดเจนะคะคุณหทัยพัฒน์นะคะคุณปูดูช่องแอดเจกดไลค์ให้แอดน้อยขอบพระคุณนะคะ สัญญาณเน็ตดีมากนะคะ วู้ดอกนี่เลย ทองอุไรนะคะสวยมากๆเลย สวยมากๆเลย ตอนที่แอดก่อนแอดไปกกอกเนี่ยต้นยังอยู่ประมาณแค่นี้นะคะต้นแค่นี้ยังไม่มีดอกเลย นะ ไป6 เดือนผ่านมาโหกลับมาดอกสะพรั่งสูงท่วมหัวเราแล้วเนี่ย แอดซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ3 ต้นร้อย3 ต้นร้อยก็ปลูกไว้ตรงหน้าบ้านเนี่ย2 ต้นนะคะแล้วก็ปลูกไว้ตรงศาลพระภูมิต้นหนึ่งนะจ๊ะ คุณอัชรานะคะสวัสดีค่ะคุณบันทิตาไม่ไปหาเห็ดนะคะ เขาแถวบ้านแอดเห็ดยังไม่ขึ้นเลย เขาบอกเห็ดยังไม่ขึ้นกันนะคะผู้ชำนาญยังบอกว่าเห็ดยังไม่ขึ้นนะคะหน่อไม้ก็ยังไม่ค่อยอันนั้นเลยต้องรอให้ฝนมันตกหนักกว่านี้ก่อนนะคะ คุณสำริดนะคะสวัสดีครับแอดน้อยสวัสดีจ้าคุณปูนะคะคิดถึงวันไหนไม่ได้ดูค่ะ นะคะคุณชนกนันไปกดให้แอดเจมาแล้วค่ะคุณปูบอกดีใจนะที่บ้านแอดน้อยมีบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะคุณมนัสนะคะคุณจุธามาศจ้า ก็ตอนนี้นะคะพ่อก็เตรียมดินไว้แล้วนะคะเตรียมไว้2 จุด แอดน้อยคุณป้าอ้วนนะคะแอดน้อยคิดถึงนะน่ารักจังคุณอ้อยสวัสดีค่ะคุณดาด้าสวัสดีจ้ะนี่ก็มีตรงนี้นะคะ โอ้กลายเป็นที่นอนในเจ้าล่ำไปละตรงนี้จะลงผักสวนครัวนะคะ2 แถวนี้ก็จะปลูกเป็นหัวไชเท้านะคะ ตรงนี้เป็นหัวไชเท้าของแม่นะคะส่วนตรงที่เหลือก็จะเป็นพวกผักกาดขาวแล้วก็ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ แล้วก็จะมีแปลงตรงนี้ คาราบาว แล้วก็จะมีแปลงตรงนี้นะคะ แปลงตรงนี้เดี๋ยวจะปลูกเป็น พวกไม้ยืนต้นนะคะเป็นพวกผลไม้นะคะ เดี๋ยวก็จะหามาปลูกอะไรที่เราอยากกินอะไรที่เราอยากปลูกก็จะซื้อมาปลูกนะคะ คุณนันทนากกอกเขาไปหาเห็ดทุกวันจ้า เห็ดที่กกอกนี่โอ้โห ตื่นกล้องนะคะ เหมือนกับรู้ว่าแถวนั้นยูทูบเบอร์เยอะนะคะ ขึ้นกันใหญ่เลยให้ยูทูบเบอร์ถ่ายนะคะ เห็ดแถวนี้ยังไม่มีนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าแอดจะไปหาเห็ดเนี่ยโน่นแหละ ต้องข้ามเขา ไม่ใช่ข้ามเขาต้องไปไกลมากนะคะ ทุกท่านคะเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าถ้าจะไปหาเห็ดอะไรเนี่ย ต้องไปหาแถวไหนนะคะ เดี๋ยวจะบอกให้ คุณชายนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวีโวนะคะ คุณจอน เป็นคอนเลเอาพ่อแม่เล่นละครเลยแอดอ๋อจ้ะ คุณสุภลักษณ์นะคะ คุณมายุรีกกอกมีเห็ดป้าแตนมีเห็ดป้าแตนไปเก็บเห็ดกันจ้า ปลูกถั่วพูด้วยถั่วพูก็ชอบกินนะคะ เลี้ยงหมา4ตัวเหรอไม่ใช่นะคะ หมาแอดมี2ตัวคือหมาล่ำกับหมารวยนะคะ ส่วนตัวน้อยนะเป็นของ บ้านน้องเมาเขานะคะสสกรนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า น้องสานะคะ คุณวาสนาที่สวัสดีค่ะคนสวยทำไมอยู่คนเดียวจ๊ะไม่อยู่คนเดียวนะคะ พ่อกับแม่ขึ้นบ้านไปแล้วนะคะ คุณหนูเบนมาแล้วมาแล้ว พี่น้อยพี่เจให้โทรหาจ้าอ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขึ้นบ้านแล้วแป๊บหนึ่งคุณวิไลพรเหมือนบ้านสวนเราที่จังหวัดสุรินทร์เลยเห็นแล้วมีความสุขนะจ๊ะคุณบัตซ่านะคะนู่นเดี๋ยวจะให้ดูเขาที่จะต้องไปหานี่เห็นลูกนู้นไหม ไกลมากอยู่สายเอเชียเลยนะคะ เนี่ยแหละต้องขี่ไปถึงนู่นนะคะ ถึงจะมีพวกเห็ดพวกอะไรเนี่ย เพราะเขาแถวบ้านแอดก็ไม่ค่อยมีนะคะ พากินพาเที่ยวนะคะ คิดถึงนะคะ คุณป้าอ้วนแอดน้อยเขาไปเก็บเห็ดทุกวันที่กกอกจ้า คุณหทัยพัฒน์นะคะ คุณปูนะคะ แอดน้อยปลูกผักสวนครัวและดอกไม้สวยๆจัดมุมแบบ ชวน FC ไปเที่ยวและทำที่พักด้วยสิโอ้โห นะคะ เดี๋ยวถูกรางวัลที่1ทำแน่นะคะ ถูกรางวัลที่1ทำแน่ก็คิดอยู่ค่ะว่าเดี๋ยวจะ อาจจะประมาณว่า เอาแบบว่าจัดสวนนะคะ เป็นต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงจุดเนี้ยเดี๋ยว แอดอยากจะทำเป็นที่พักอะไรแบบนี้ไม่ใช่ที่พักอะไรใหญ่โตนะ เหมือนที่แบบนั่งทำงานของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นมุมแบบเคาน์เตอร์กาแฟอะไรแบบนี้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงจุดเนี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ตรงเนี้ยมันมีชิงช้าอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันผุนะคะ พ่อก็เลยเอาเก็บทิ้งไปแล้วนะคะ มีพื้นที่สวยงามน่าท่องเที่ยวนะคะขึ้นบ้านขึ้นบ้านเดี๋ยวยุงกัดนะคะ โอ้อ่านไม่ทันต้องขออภัยนะคะพิมพ์มาใหม่นะจ๊ะคุณโก้พิวนะคะแอดอยู่ไหนก็สร้างคอนเทนต์ได้เสมอติดตามตลอดครับนะคะขอบพระคุณค่ะคุณอภิญญานะคะสวัสดีจ้าคุณวาสนาเอาผักเชียงดาวมาปลูกสิคะแก้ได้หลายโรคเป็นพันไม้เลื้อยจ้า โอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นบ้านกันก่อนนะคะ มาไว้มาเหรอ เพรียดเพรีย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  อะไรแม่ เป็นอะไร ทำไมอ่ะ <laughs> โอ้จะว่าไป พ่อ ไม่ได้เตรียมไฟอีกแก อะไรล่ะเธอ โอ้ยไม่ได้เถียงกับใครหรอก เขาไลฟ์สดอยู่ ไม่ได้เถียงกับใครเลย ลักกี้ก็ไม่รู้เรื่อง เถียงกับใครที่ไหนล่ะ อ๋อพ่อ ข้าวเขาหมด แม่ เมื่อเช้าก็ทำเป็นร้องหน้าห้องน้ำเราก็นึกว่าอยากเห็นหน้าเรา ที่ไหนได้
แม่บอกแม่ไปกินน้ำทุกวัน
<laughs> ข้าวไม่เทให้ก็บน เยลักกี้เอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนก็ได้เนาะมันยังเจ็บอยู่ นั่งตรงนี้ก่อนก็ได้ โอ้ยขอนั่งเอนหลังสักหน่อยนะคะอ๋อเดี๋ยวแอดเจให้โทรใช่ไหมแป๊บนึงนะ โอ้ยทำไมมันเอียงจังซี เออ คุณป้านางบอกไลฟ์ชนกันเลยกับเจนะคะหนึ่งเดียวนะคะแวบไปแวบมามาจากแอดเจทำไมไม่มาไลฟ์ด้วยกันจ้านะคะแอดเจเพิ่งกลับไปจากบ้านแอดน้อยนะคะคุณวิรวันสวัสดีจ้าคุณพันนีทำอยู่คนละบ้านกันกับแอดเจค่ะใช่ค่ะ โอเคเดี๋ยวโทรหาแอดเจแป๊บนึง จะโทรแล้วนะแอดเจ กระโดดขาหักเลยไหมคะน้องสา จะโทรแล้วนะ จะโทรแล้วนะ คุณบุปผาแอดน้อยเป็นไรคะวันนี้โอ้โหหมดพลังเลยค่ะไปถ่ายคลิปมานะคะ ปวดหลังกระดูกกระเดี่ยวโอ้ย คุณบุญชูสวัสดีจ้าสบายดีไหมสบายดีนะคะ ถ่ายคลิปเหนื่อยแต่สนุกนะคะ เหนื่อยแต่สนุก สวัสดีค่ะคุณบุปผาสวัสดีนะจ๊ะอ้าวโทรไปก็ไม่รับแล้วนี่ โทรแล้วโทรอยู่นี่ โทรอยู่ กกอกหาเห็ดกันใหญ่เลยนะคะ อ้าวทำไมไม่รับนี่ ให้แอดเจโทรมาดีกว่า แอดเจอย่ามาแหล่นะรับโทรศัพท์แอดน้อยด้วยนะคะ เอาเดี๋ยวให้แอดเจโทรมาแล้วกัน ให้เขาโทรมาแล้วกันนะคะ FC ช่วยไปบอกว่าให้เขาโทรมาแล้วกันนะคะเพราะว่าแอดน้อยโทรไปก็ไม่มีใครรับเนาะให้เขาโทรมาเครื่อง ไลน์เก่านะซัมซุงนะคะ ให้โทรมาไลน์เก่าเด้อ ลีลาเด้นี่ คุยกับ FC ก่อน ขออ่านจากคอมเมนต์สุดท้ายเลยนะคะใครที่ไม่ได้อ่านก็พิมพ์เข้ามาใหม่นะคะ คุณประภาสีแอดเจไลฟ์อยู่จ้านั่นแหละค่ะ FC ไปพิมพ์บอกนะคะให้โทรไลน์มานะคะคุณ VIP วันนี้มาทันแอดน้อยไลฟ์จ้าคุณ vivo นะคะคุณคารวัตกำลังตกสังกะสีอยู่พี่เจตอกสังกะสีเหรอคุณณัฐรดาหน้าใสสวยทุกวันเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะ คุณรวยมือร้านแอดเจจับสังกะสีตีตะปูอ๋อตอกตะปูอยู่บ่โอ้ยคุณชราดีจ้าแอดน้อย I am your friend สวัสดีครับแอดน้อยคอยใครอยู่คนนั่งดูอยู่ข้างหลังเป็นใครเนาะมีคนข้างหลังอีกเหรอคะผ้าม่านเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเด้นี่ไม่มีใครเลยเด้อเค คุณอนุสรณ์แอดน้อยลุงหว่างขาไปไหนคะลุงหว่าง นอนแล้วเหรอ แอนแน่นอนหรือนั่ง แน่นอนก็นอนสิ ลุงหว่างขึ้นนอนแล้วนะคะนั่นแหละก็จะขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์สักประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็จะลงมาโลกมนุษย์นะคะและหลังจากนั้นก็ยิงยาวเลยแล้วก็ไปเฝ้าพระอินทร์อีกทีช่วงประมาณตี 5 6 โมงเช้าประมาณนั้นนะคะ คุณรัตดาวันนี้ทำกับข้าวเย็นอะไรกินจ้านะจ๊ะเป็น เมนูสุดพิเศษมากๆเลยทำให้พ่อกินเป็นครั้งแรกนะคะต้องรอดูในคลิปนะคะเป็น <laughs> ผลผลิตจากความเหน็ดเหนื่อยของวันนี้นะคะ สุดยอดมากๆ คุณไม้นะคิดถึงค่ะแอดน้อยจักรีสวัสดีครับ จักรีตัวสำรองรายงานด่วนจักรีตัวสำรองมีด้วยเหรอเนี่ยฮะคุณเมย์สวัสดีค่ะแอดน้อยคุณบุภาทำไมต้องอยู่คนละที่คะเป็นห่วงอ๋อก็อยู่คนละบ้านนะคะบ้านใครบ้านมันนะคะ ก็บ้านก็ห่างกันประมาณไม่รู้กี่กิโลอะขับรถประมาณ 10-15 นาที <coughs> ว้าย คุณกฤษณากดแล้วจ้าคุณวิวันนะคะแอดน้อยกลับบ้านพี่โลกได้กินกล้วยตากหรือยังจ้ายังเลยค่ะคุณวาสนานะคะหวัดดีแอดน้อยคิดฮอดเด้อคุณบุญชูอยู่บ้านกับแม่แก้มออกเลยแม่คงทำกับข้าวอร่อยนะแก้มออกเลยนะคะคุณโค้ชสวัสดีค่ะแอดน้อยคุณอมรรัตน์นะคะแอดที่เยอะปลูกทุเรียนจ้าก็คิดว่าจะปลูกสัก เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร พันละต้นนะคะ ไม่ใช่หมายถึงปลูกผลไม้ชนิดละต้นนะคะก็อาจจะมีมะม่วงทุเรียนลิ้นจี่เอาที่แบบว่าเราชอบกินนะมะม่วงทุเรียนลิ้นจี่ แล้วก็อะไรนะเดี๋ยวจะหาอินทผลัมมาปลูกนะคะ อยากปลูก <laughs> อยากลองนะ แล้วก็เราเจอไม้อะไรที่อยากปลูกเราก็เอามาปลูกนะคะอะไรที่เราอยากกินนะคะ โอ้ยเดี๋ยวขออ่านอันสุดท้ายเลยนะคะ คุณอารมณ์นะคะดีเลยไม่ต้องจ้างยามนะคะคุณเบญจวรรณจ้าคุณแดงจะกลับกกอกเมื่อไหร่นะคะคุณบุญยฤทธิ์นะคะกระท้อนกระท้อนด้วยนะคะคุณอมรรัตน์นะคะคุณพิมพ์สุภาแอดเจเจอกุญแจไหมคะยังไม่เจอนะคะคุณมาสเตอร์นะคะกดให้แล้วแอดสวัสดีค่ะคุณเมษาพรนะคะขอบพระคุณสำหรับหัวใจนะจ๊ะใครที่พิมพ์มาแล้วยังไม่ได้อ่านพิมพ์มาใหม่ได้นะคะอินทผลัมอร่อยค่ะชอบกินใช่ค่ะคุณบุภาอยากจะมีปลูกสักต้นนะคะได้ไปลองกินของเขา2ลูกนะคะ ไปกินที่วัดนะคะเขาเอามาถวายพระนะคะแล้วได้แบบว่าเสสังมาได้2ลูกมันอร่อยดีก็เลยอยากปลูกนะคะคุณบุญชูส่งใจมาช่วยจ้าคุณยุพาคิดถึงแอดน้อยนะคะพระเอกลิขิตไม่มาเหรอนะคะคุณสุภาวดีโอ้โหตอนนี้พระเอกลิขิต ดูประกวดร้องเพลงอยู่ ติดประกวดร้องเพลงนะคะ คุณสัสกรพี่น้อยทำไมจ้าทำไมเหรอทำไมนะน้องสา คุณอินดี้แอดกลับกกอกเถอะครับยอดน้อยจังครับไม่เป็นไรนะคะทุกท่านขาสักวันหนึ่งก็ต้องกลับบ้านกันทุกคนนะคะเรากลับมาตอนนี้จะกลับเมื่อไหร่จะกลับช้ากลับเร็วยังไงก็ต้องกลับนะคะทุกท่านขาแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้นะคะโควิดแบบนี้อยากอยู่กับพ่อแม่นะคะ คุณ KD KDK แอดเจตอกตะปูอยู่จ้าจากคุณอะไรนะ EWSI อ่านว่าอะไรเนาะสวัสดีจ้าป้าแอลดูจากอิตาลีจ้าคุณคณิษฐานะคะสวัสดีจ้าแอดน้อยยายตามมาจากกกอกมาถึงพิษณุโลกเลยนะคะคุณณภัทรกดให้แล้วนะคะคุณอรพินจ้าคุณวนาแอดเจให้รับโทรศัพท์ด้วยคุณเมย์กดให้แล้วนะคะคุณสลิมเล็กมาจากแอดเจจ้าคุณจำปีสวัสดีค่ะจากไอร์แลนด์คุณพิมพ์คุณมาศนะคะพิมพ์คุณมาศพิมพ์คณมาศนะคะไม่เห็นแอดน้อยวิ่งแล้วว่างๆไปกกอกอีกนะคะก็วิ่งอยู่นะคะในคลิปก็ยังมีวิ่งอยู่นะคะคุณแป๋วนะคะสวัสดีค่ะแอดน้อยกดให้แล้วนะคะคุณชนะดากดให้แล้วค่ะคุณธินกรสวัสดีแอดน้อยคิดถึงนะคะคุณพิมพรจ้า แอดเจให้รับเครื่องไหนแอดเจตอกตะปูอยู่ไม่ใช่เหรอ ถ้าแอดเจตอกตะปูเสร็จแล้วให้เขาโทรไลน์มาแล้วกันเนาะ ให้โทรไลน์มาเลย คุณลาวาสวัสดีจ้าแอดน้อยกดให้แล้วนะจ๊ะคุณพี่สมัยอินทผลัมถ้าอยากปลูกถามก๊อกก๊อกนิวซีบ้านพี่เขาก็ปลูกหน้าบ้านจ้านะคะคุณตุ้มแฟมิลี่ฝากความคิดถึงจากพัทลุงนะคะคุณขวัญ คุณการพาพรนะคะคุณสิริ evening ค่ะ evening นะคะคุณสิริโอ้โหพี่เป้ครัวอิ่มพุงกลางพี่เป้ไปหาเห็ดมาเป็นไงบ้างโอ้โหเห็ดกกอกนี่ตื่นกล้องหน้าดูเลยขึ้นกันดีจริงเห็ดแถวบ้านหนูยังไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย แหมเห็ดกกอกนี่รู้ว่ายูทูบเบอร์เยอะดิตื่นกล้องกันใหญ่เลยอะไปหาเห็ดมาสนุกมากใช่ไหม โอ้ยดูอยู่ดูอยู่ดูไลฟ์สดอยู่นะคะคุณสุบานติดตามให้แล้วคุณณัฐวดีนะคะคุณไลดี้นะคะคุณสุดารัตน์แล่นไปแล่นมานะคะคุณสุภาวดีแอดโชว์ทำอาหารท้องถิ่นวันละ2เมนูไม่ระวังอ้วน ไม่วิ่งระวังอ้วนนะคะคุณอารมณ์แอดเจตัดหูพ่อด้วยวันนี้ ไปหาเห็ดมาสนุกมากเลยใช่ไหมพี่เป้คุณอนุสรณ์เอ็ดน้อยพี่เป้คนสวยมาค่ะคุณชิดนะคะแอดเจให้โทรหาใหม่จ้าคุณเพนพรแอดไลฟ์บ่อยๆนะจ้าคุณณัฐรดาใช่จ้าดูอยู่ ก่อนจะตามกดไลค์ให้ love love จ้าคุณสิริสวัสดีค่ะพี่เป้จ้าพี่น้อยหมุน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 เหรอใครหมุนบ้างแอดเจกำลังเข้าบ้านนะคะคุณ กชามาศนะคะสวัสดีจ้าจากพระสมุทรเจดีย์นะคะพี่เป้บอกไข่แตกเลยบอกไข่แตกอ๋อ ก็ใช่สิมันร้อนแล้วก็ดืดเหนื่อยอ่ะระวังไข้เด้อระวังยุงด้วยนะบนเขาอ่ะเขาแถวบ้านเนี่ยมันยังไม่ค่อยอันนั้นเลยถามผู้ชำนาญการในการหาเห็ดหาหน่อไม้แล้วเขาบอกว่ารออีกสักพักหนึ่งรอฝนอีกรอบหนึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยอันนั้น เห็ดยังไม่ค่อยฮือฮาตอนนี้เห็ดกำลังตั้งเต้าอยู่นะคะ พี่แอดน้อยให้พี่เป้ add ไลน์เลยค่ะ โอ้โหเดี๋ยวจะโทรสวนกับแอดเจนะสิคุณอุสานะคะ คุณคงทวัฒน์นะคะ ตามมาจากกกอกนะคะ คุณ EX นะคะอนาคตลุงพลจะย้ายไปวาริชภูมิแน่บอกที่ดินพ่อแม่มีหลายสิบไร่เชิญยูทูบเบอร์มาอยู่ด้วยจ้า คุณพิมพ์สุภาคิดถึงบ้านจังแอดน้อยบรรยากาศแบบนี้ที่พิจิตรนะคะ คุณอารีแอดน้อยทำคลิปไปเก็บเห็ดบนเขาสิคะตอนนี้เห็ดที่บ้านแอดยังไม่ค่อยตื่นเลยนะคะ คุณชัมพร